ค่ะเวลาที่ละครเรื่องไหนสนุกเนี่ยนะคะเขาบอกเลยว่าต้องยกความดีความชอบส่วนหนึ่งนะส่วนใหญ่ๆเลยให้กับผู้เขียนบทด้วย
ครับ
เพราะว่าเขาต้องเขียนแล้วก็เรียบเรียงเรื่องได้อย่างสนุกสนานนะคะซึ่งละครเรื่องข้าบดินทร์เนี่ยคนพูดถึงตั้งแต่อยู่ช่อง 3 HD แล้วตอนนี้พอมาที่ช่อง
อือฮึ
28 คนก็ยังคงพูดถึงอยู่นะคะวันนี้ก็เลยจะพาไปพบกับผู้เขียนบทละครเรื่องนี้นะคะกับคุณวรุณรัตน์การพันธ์ค่ะ
ก็อย่าหวังตารางนิ้วเดียวอย่าได้ฝัน จะป้องกัน ห่วงแหนยิ่งกว่าชีวิต ฉันมีเธอเป็นความหวังแต่โชคชะตาฟ้า
ถูกพูดถึงควบคู่กันอยู่เสมอนะคะสำหรับความรู้และความเข้มข้นที่ได้จากละครอิงประวัติศาสตร์เรื่องนี้นะคะละครเรื่องข้าบดินทร์นั่นเองค่ะก็มีหลายโรงเรียนนะคะได้หยิบเอาบทเรียนประวัติศาสตร์นี้มาใช้ในการสอนจริงๆค่ะที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นต่อไปนี้นะคะเป็นการบ้านของน้องคนหนึ่งค่ะเขาบอกว่านี่เป็นแบบบันทึกงานศึกษาประวัติศาสตร์สมัยรัตนโกสินทร์นะคะโดยผู้ที่ใช้ชื่อว่าไอซูซ่าค่ะได้โพสต์ลงใน Twitter นะคะแล้วก็บอกว่าคุณครูประวัติศาสตร์ที่โรงเรียนให้เขียนเกล็ดความรู้จนกว่าที่ละครจะจบส่วนมากก็เอามาจากใน Twitter ในตารางนะคะก็จะระบุวันเดือนปีที่ละครออกอากาศมีข้อมูลช่องประวัติศาสตร์ด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมนะคะเพื่อให้คนเรียนนั้นได้ใส่ลงไปค่ะเราได้นำข้อมูลดังกล่าวนะคะให้กับคุณวัฒนวรรณจันทรรจนานะคะผู้เขียนบทประพันธ์ข้าบดินทร์ค่ะเจ้าตัวบอกว่าภูมิใจที่หนังสือเล่มหนึ่งได้ทำหน้าที่ของมันออกมาอย่างดีที่สุดแล้วซึ่งงานเขียนชิ้นนี้ไม่ได้ต้องการนำเสนอชีวิตที่ประสบความสำเร็จแต่ต้องการนำเสนอชีวิตของคนธรรมดาที่เขารู้จักคุณค่าและหน้าที่ของตนเองอีกทั้งยังคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมให้จุดเล็กๆจุดนี้สะท้อนไปในวงกว้างถึงแม้ว่าเราจะเป็นแค่จุดเล็กๆแต่ก็มีความหมายต่อประเทศชาติและแผ่นดินตั้งแต่บทประพันธ์เปลี่ยนรูปแบบมาเป็นละครนะคะคุณวัฒนวรรณเองก็มีคิวงานที่เพิ่มเติมขึ้นโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการให้ความรู้หรือว่าเสวนาเกี่ยวกับเกร็ดประวัติศาสตร์ในละครที่ยังคงนำมาพูดถึงและนำมาต่อยอดความรู้อยู่ค่ะ
ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณทางช่องทางไทยทีวีสีช่อง3ที่นำเรื่องนี้มาเผยแพร่ เพราะว่าตอนที่เขียนเรื่องนี้ก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าอยากจะให้เรื่องนี้นำมาสู่วงกว้างอยากให้คนไทยได้อ่านพี่เขียนหนังสือเรื่องนี้ขึ้นมานะตอนที่พี่เขียนก็บอกว่าเป็นนิยายที่อยู่ในกลุ่มเฉพาะก็ คนไม่กี่พันไม่กี่หมื่นอ่านนะคะพิมพ์หนังสือมาแค่ 3,000 เล่มคนอ่านอย่างมากก็เนี่ย 5,000 6,000 เพราะเขายืมกันอ่านด้วย <laughs> อะไรเงี้ยก็มีประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดเป็นละครเนี่ยคนจะเป็นล้านคน เป็นล้านคนที่ได้เปิดทีวีดูเปิดได้ดูแต่ละตอนแต่ละ ช็อตแต่ละฉากเมื่อเขาได้ดูแล้วเนี่ยเขานำไปขยายต่อเนี่ยก็อันนี้ก็ต้องให้เครดิตทางบริษัททีวีซีนทางผู้สร้างทีมนักแสดงเบื้องหน้าเบื้องหลังทั้งหมดมีการต่อยอดกันให้ มีการศึกษาค้นคว้าความรู้เพิ่มเติมโดยเฉพาะน้องๆเด็กๆเนี่ยเขาจะเข้ารู้ได้มีความรู้ความเข้าใจสมัยรัชกาลที่3เรียนรู้เรื่องช้างเรียนรู้เรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีสมัยก่อนได้นี่เป็นสิ่งที่แบบมีความรู้สึกว่ามันเกินกว่าที่เราคิดอีกณวันนี้ค่ะ
เช่นเดียวกับหนึ่งในนักแสดงนะคะน้องสายไหมมณีรัตน์ในบทของแม่บัวค่ะบอกว่านอกจากความรู้ประวัติศาสตร์แล้วก็ยังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับความเป็นไทยนะคะทั้งเรื่องของการนุ่งผ้าเรื่องอาหารไทยจากที่เธอคุ้นเคยในบทแล้วพอได้ศึกษาเพิ่มเติมก็พบว่าภูมิปัญญาทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตของคนไทยค่ะ
ขนมไทยอาหารไทยเงี้ยก็เป็นอาหารที่สมัยไปอ่านมาเพิ่มด้วยอันนี้เวลาเรากินเข้าไปเนี่ยด้วยตัวคนเอเชียแล้วเนี่ยจะเผาผลาญอาหารไทยได้ดีกว่าการกินพวกเฟรนช์ฟรายหรือว่าอาหารแบบต่างประเทศอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ความเป็นไทยเนี่ยอยู่คู่คนไทยคือถูกต้องที่สุดแล้วค่ะตอนนี้แบบพอไปอ่านมารู้เรื่องแบบอย่างเช่นการปรุงอาหารไทยอย่างเงี้ยที่เวลาเป็นแกงแล้วมีมะเขืออะไรเงี้ยมะเขือจะเป็นตัวตัดมันตัวตัดแคลอรี่อะไรเงี้ยใหม่ก็หาความรู้เพิ่มเติมด้วยจากที่แบบอ่านในบทเวลาที่เขาจะมีเขียนเป็นแบบบรรยายว่าให้ใส่อันนี้ผสมดีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนี้ได้
นี่ก็คืออีกหนึ่งบทบาทของแม่บัวก็เข้มข้นไม่แพ้กันเลยนะคะในละครเรื่องข้าบดินทร์ค่ะวันนี้นะคะก็จะมีอีกหนึ่งฉากใหญ่ให้ติดตามกันนั่นก็คือฉากรบค่ะแล้วก็จะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นกับแม่พังโตช้างคู่ใจของพ่อเหมนั่นเองนะคะติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 1 ทุ่ม 5 นาทีถึง 2 ทุ่ม 5 นาทีทางช่อง 28 ของเราค่ะ